ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวรอบเช้า และรอบเที่ยงของมาดามยู
วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด แนวทางวันนี้วิ่งรูด หนึ่ง กับ หก จอ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ เน้น หนึ่งห้า หนึ่งแปด เจาะ หกสอง หกเจ็ด เน้น หกศูนย์ และ หกห้า ชุด สาม ตัว สามหนึ่งหก ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ